จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าเชลซีเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่เกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกคอนเฟอเรนซ์นะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปชนะไฮเดมเฮลนะครับผม2-0 ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้2-1 โดยที่วันนี้นะครับทางฝั่งของเชลซีของเอนโซมาเลสกาก็จะกลับมาใช้นักเตะชุดหลักเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่มีการ rotation นักเตะทั้งทีมนะครับผมในการลงแข่งในศึกคอนเฟอเรนซ์นะครับผมแล้วก็ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ดูจะมีความพร้อมสุดๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่หัวตกสุดๆนะครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยแพ้ถึง 3 เกมแล้วก็เสมอมา 2 เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไป0-0 ส่วนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังไม่ฟื้นนะครับผมพวกเขาทำได้เพียงแค่ตามตีเสมอคริสตัลพาเลซแล้วก็เสมอกันไป2-2นะครับโดยที่ทางฝั่งของเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่4นะครับส่วนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่8ครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของวิลล่าที่เหนือกว่านะครับชนะ3ขอไปครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เชลซีชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเชลซี 1 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับแม้ว่าในแง่ของ Head to Head นั้นแอสตันวิลล่าจะดูเหนือกว่าก็ตามแต่นะครับแต่ก็คงจะใช้ไม่ได้ในเกมนัดนี้เนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นค่อนข้างจะแตกต่างกันไปแนวทางการทำทีมของเอนโซมาเลสกาดูจะมีความชัดเจนแล้วก็นักเตะดูจะมีความหื่นกระหายนะครับส่วนทางฝั่งของวิลล่าตอนนี้เริ่มจะมีตัวหลักเจ็บนะครับโดยเฉพาะการขาดหายไปของอามาดูโอนาน่าส่งผลในแดนกลางมากๆดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เชลซีคิดว่า 1 สกอร์การันตีแล้วไปลุ้นเม็ด2กันได้เลยครับไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้5เกมหลังสุดในลีกนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ2เกมแล้วก็แพ้ถึง2เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อสวอนซีมา1-2นะครับโดยที่ตอนนี้ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผมอยู่อันดับที่15ของตารางคะแนนนะครับ17นัดมีเพียงแค่20คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะแตกไม่ค่อนข้างจะคล้ายกันกับดาร์บี้เคาน์ตี้เลยครับพวกเขาชนะแค่2เกมเท่านั้นเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ถึง2เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะฮัลล์ซิตี้มาได้2-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นก็ตอนนี้อยู่อันดับที่13ของตารางคะแนนมี22คะแนนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นทางฝั่งของเชฟเวนที่ดูเหนือกว่านะครับชนะ2จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับ มองว่าดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของดาร์บี้เคาน์ตี้ณเวลานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ทว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นก็ใช่ว่าจะฟอร์มจัดจ้านแต่อย่างใดนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์คิดว่าน่าจะบุกไปไม่แพ้ดาร์บี้ครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับผมเรอัลมาดริดพบกับเกตาเฟ่มาดริดเจ้าถิ่น5เกมหลังสุดในทุกรายการตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น ช่วงเวลาที่ฟอร์มการเล่นย่ำแย่สุดๆของเรอัล มาดริดนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 3 เกมด้วยกัน โดยที่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล0-2 แบบหมดรูปเลยนะครับส่วนในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะเลกาเนสได้3-0นะปัญหาของมาดริดตอนนี้ก็คือมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมแล้วก็ล่าสุดทางฝั่งของคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพของคาร์โล อันเชลอติสุดๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นเพิ่งจะมากระเตื้องนะครับผมในระยะหลังๆหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครมา3แต้ม3เกมติดนะครับแบ่งเป็นแพ้2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมแต่ว่าตอนนี้ก็ชนะมา2เกมรวดเกมนัดล่าสุดในศึกลาลิกาสเปนนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะเรอัลบายาโดลิชมา2-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่อยู่อันดับที่15ส่วนเรอัลมาดริดนั้นเป็นรองจ่าฝูงนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นมาดริดที่เหนือกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับชนะมา 5 เกมรวดนะครับและที่สำคัญก็คือพวกเขามาเสียประตูเพียงแค่นัดเกมเดียวเท่านั้นในการเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลมาดริด ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ามาดริดต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งบอกว่าปัญหาสำคัญของเรอัลมาดริดณเวลานี้นะครับก็คือเรื่องของเกมรุกที่ไม่จัดจ้านเหมือนแต่ก่อนเหมือนช่วงต้นนะครับผมแล้วก็ดูจะปรับจูนกันไม่ติดแต่ว่าเกมนี้ก็ยังดูเหนือกว่าเกตาเฟ่แต่เชื่อว่าน่าจะไม่สามารถยิงทางฝั่งเกตาเฟ่ขาดถึง 2 สกอร์ด้วยกันดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เกตาเฟ่คิดว่าน่าจะบุกไปอาจจะยันเสมอได้หรือแพ้เพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะทางท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีเชลซีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แล้วก็เกตาเฟ่ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ